ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใดๆให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ
สวัสดีครับ คันนี้เป็นรถตู้หัวจรวดหลังคาเตี้ยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power แอร์เย็น สีมีริ้วรอยบ้าง ภายในโอเค เบาะหลังสามแถว ดูจากในรูปเอานะครับ ว่าเบาะหลังสามแถวที่ว่านั่นคืออะไร มีตู้เก็บของสวยๆครับ เจ้าของระบุไว้ รูปมีให้ดูครับ เครื่องดีไม่ไอทางไกลสบาย เท่าที่ดูจากรูปเป็นดีเซลนะครับ ภาษีปี หกแปด รถคันนี้อยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาครครับ ท่านไหนสนใจก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หรือไม่ก็ลองขอวิดีโอคอลดูรถตัวจริงดูครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับ